วันนี้นะคะมาดูพัฒนาการเด็กวัย 2 และ 3 ปีกันค่ะ วัย 2 ปีนะคะ วัยนี้วิ่งได้คล่องแล้วค่ะ ปีนป่ายอะไรก็เริ่มคล่องแคล่วมากขึ้นนะคะ รวมถึงเขาสามารถนำก้อนไม้มาต่อเรียงกันเป็นรถไฟได้ค่ะ การชี้อวัยวะนะคะ ก็ชี้ได้ถึง 4 ส่วนเลย ตา หู จมูก ปาก หรือบางคนก็ได้เยอะกว่านี้อีกค่ะ เริ่มเข้าใจคำกริยานะคะ ได้ 2 คำค่ะ เช่น นั่ง นอน บิน อันนี้ถ้าเกิดใครได้เยอะกว่านี้ก็ดีเลยค่ะ และวัย 2 ปีนี้นะคะ เริ่มที่จะแสดงท่าทางเพื่อบอกขับถ่ายได้ค่ะ นี่ไงเป็นจังหวะดีเลยที่เราเลิกแพมเพิร์สนะคะ บางบ้านอาจจะเลิกได้ไวกว่านี้ค่ะ รวมถึงทักษะด้านสังคมของเขานะคะ เริ่มจะไปนั่งเล่นกับเด็กในวัยเดียวกัน อาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยกันนะคะ แต่ว่านั่งข้างๆกัน เล่นของเล่นคนละอัน แล้วก็มีเหลือบมองกันบ้างค่ะ วัย 3 ปีนะคะ เขาจะต้องกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้แล้วค่ะ ปีนป่ายก็คล่องแคล่วนะคะ แล้วสามารถเดินบนสะพานแคบเนี่ยได้ยาวไกลถึง 2-3 เมตรเลยค่ะ ด้านการเขียนนะคะ เด็กเนี่ยก็จะเริ่มขีดเขียนได้ดีมากขึ้นค่ะ จะต้องเขียนรูปวงกลมได้ค่ะ ด้านภาษาและการทำตามคำสั่งนะคะ เขาสามารถทำตามคำสั่งได้ 2 ขั้นตอนเลย รวมถึงนะคะ แยกขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ได้ค่ะ สมมุติเรามีของเล่น 2 อัน หยิบอันใหญ่ให้แม่หน่อย เขาสามารถหยิบถูกแล้วค่ะ รวมถึงการพูดนะคะ ก็เริ่มพูดเป็นประโยคแล้วมี 3 คำติดกันเลยค่ะ หนูหิวข้าว แม่ไปทำงาน พ่อไปเที่ยว การช่วยเหลือตัวเองนะคะ ก็สามารถทำได้ดีขึ้นค่ะ ใส่เสื้อผ้าเองได้นะคะ รวมถึงถอดกระดุมเม็ดใหญ่นะคะ ได้เองด้วย แต่ว่าบางบ้านเนี่ยอาจจะยังใส่เสื้อยืดไม่ได้นะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ ค่อยๆฝึกไปนะคะ ด้านทักษะสังคมนะคะ เด็กวัยนี้เนี่ยเริ่มเล่นด้วยกันแล้วค่ะ อาจจะนำของเล่นมา 1 ชิ้นสลับกันเล่น เริ่มรอคอยได้นะคะ เป็นวัยที่กำลังฝึกได้พอดีค่ะ เป็นไงคะ อันนี้นะคะก็เป็นพัฒนาการเด็กวัย 2 และ 3 ปีค่ะ ลองเช็คกันดูนะคะว่าลูกเราทำได้ตามนี้หรือยัง เป็นค่าเฉลี่ยที่เด็กส่วนมากเนี่ยทำได้ค่ะ